รายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เรื่องการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา จัดทำโดย 1. เด็กหญิงศศธร บุตรดา 2. เด็กหญิงสุธีการ บุษเนตร 3. เด็กหญิงอัญวิสาข์ ขาน้ำคำ ครูที่ปรึกษา คุณครูธีกัญญา พลนันท์
บทที่ 1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในยุคโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนี้ สถานการณ์ของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้อุณหภูมิและสภาพอากาศของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศและเกิดมลพิษต่างๆ มากมายบนโลก ซึ่งทำให้มนุษย์ได้รับอันตรายจากมลภาวะ อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนอกจากนี้มนุษย์ที่ได้รับผลกระทบแล้วนั้นยังทำให้สิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ได้รับอันตรายจากการเปลี่ยนแปลงทางอากาศ ซึ่งมาจากผลการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ที่ไม่เห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทรัพยากรทางธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บทที่ 2 ทรัพยากรธรรมชาติ การเรียนรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นต้นทุนหรือวัตถุดิบที่มนุษย์นำมาใช้เพื่อการเจริญทางเศรษฐกิจ ประเทศใดก็ตามที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศนั้นจะมีความร่ำรวยและมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ แต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์นำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ไม่ถูกวิธี ก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติบางชนิดหมดสิ้นไปจากโลกนี้ได้ ดังนั้นจึงควรที่จะเรียนรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ เรียนรู้ถึงประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ และเข้าใจถึงทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้น เพื่อการวางแผนการจัดการที่มีคุณภาพ 1. ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นแหล่งของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์คือ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งวัตถุดิบในการก่อสร้างที่อยู่อาศัย มนุษย์นำไม้หินทรายมาก่อสร้างบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เป็นแหล่งอาหารไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ เป็นแหล่งที่มาเครื่องนุ่งห่ม ในอดีตมนุษย์ใช้ใบไม้เป็นเครื่องปกปิดร่างกาย ในปัจจุบันนำเส้นใยจากธรรมชาติ เช่น เส้นไหม ฝ้าย มาถักทอเป็นเสื้อผ้าปกปิดร่างกาย เป็นแหล่งที่มาของยารักษาโรค วิวัฒนาการจากการเก็บส่วนต่างๆทั้งของพืชและสัตว์มารักษาโรค ที่รู้จักกันในชื่อของสมุนไพร ต่อมาก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นมาเปลี่ยนสมุนไพรเป็นยาแผนปัจจุบัน
3. วิธีดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ 1. กล้อง 2. คอมพิวเตอร์ 3. โปรแกรม Photoshop ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมกลุ่มเพื่อวางแผนในการดำเนินงานโครงงานเรื่องการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของนักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 2/5 โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา 2. ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งในอดีตถึงปัจจุบัน 3. คิดเค้าโครงเรื่องวิดีโอและเลือกสถานที่ถ่ายทำวิดีโอ 4. ดำเนินการถ่ายทำวิดีโอ 5. ดำเนินการตัดต่อเรียบเรียงคลิปวิดีโอที่จะทำให้สมบูรณ์ 6. นำคลิปวิดีโอมาเผยแพร่แก่นักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 2/5 7. ทำแบบสอบถามความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน 8. สรุปและประเมินผลการดำเนินงาน บทที่ 4 ผลดำเนินงาน ได้คลิปวิดีโอเรื่องปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ เผยแพร่แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา และทำแบบสอบถามความตระหนักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ได้ทำคลิปวิดีโออธิบายเกี่ยวกับโครงงานเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 8 นาที ที่ลงใน YouTube ที่ 5 สรุปผลการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงาน ได้ทำคลิปวิดีโออธิบายสรุปเรื่อง การสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในชุมชนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา เพื่อที่จะปลูกจิตสำนึกให้กับคนชั้นม 2/5 และเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติที่เราควรอนุรักษ์ เพราะทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราก็ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วย นอกจากนี้ยังได้ทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอสื่อโซเชียลมีเดียคือ YouTube และทำแบบสรุปแบบสอบถามความตระหนักของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา